สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาไกด์แนะนำอาวุธใหม่ใน patch สามจุดสอง กันเนาะ ซึ่งอาวุธใหม่ฮะก็จะมาอยู่ที่ หนึ่ง ชิ้นด้วยกัน นั่นก็คืออาวุธประจำตัวของตัวละครนาฮิดะนะฮะ หรือว่าเจ้าตะเกียงวิเศษจากรูปที่ผมได้ขึ้นให้ตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมารีวิวกันว่าตะเกียงวิเศษอันนี้ฮะมันสามารถทำอะไรได้ เอฟเฟกต์มันใช้งานยังไง มันเก็บยังไงนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงมีตัวละครไหนใช้งานได้บ้าง นอกจากนาฮิดะแล้วนะฮะ เพื่อประกอบการใจของเพื่อนเนี่ยว่าควรจะลุ้นตู้นี้ดีไหม หรือใครเนี่ยบังเอิญเปิดได้มาแล้วใช้กับใครดีนะฮะ ก็เราไปดูกันที่รายละเอียดของอาวุธชิ้นนี้กันเลยนะฮะและก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ครับผมนะ ที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ด้วยราคาที่ถูกมากๆฮะ แพ็คใหญ่เนี่ยเพียงแค่ สองพันแปดร้อย เท่านั้นฮะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกวิธีการเติมได้ฮะ ไม่ว่าจะเติมผ่าน ไอ ดี Password หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเติมผ่าน ยู ไอ ดี ได้ด้วยตัวเองนะฮะ เรียกได้ว่าเติมง่ายเติมถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์อยู่ที่ทาง description ในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะฮะ ก็สำหรับรายละเอียดความสามารถของอาวุธชิ้นนี้นะฮะ ที่เลเวล เก้าสิบ เนี่ยจะมีค่าพลังโจมตีพื้นฐานนะฮะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็จะมีออฟรองหรือว่าเอฟเฟกต์อาวุธนะฮะจะเป็นค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า หน่วย ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะ แต่ว่าเบสโจมตีพื้นฐานเนี่ยจะค่อนข้างต่ำ ถ้าเกิดเราไปเทียบกับอาวุธห้าดาวชิ้นอื่นนะ ถือว่าต่ำมากๆนะฮะ แล้วก็ต่อไปเรามาดูกันที่ความสามารถอาวุธกันดีกว่าฮะ ที่การขัดเกลาที่หนึ่งนะฮะ ตัวละครอื่นๆนะฮะ ไม่รวมตัวละครที่ถืออาวุธชิ้นนี้นะ จะมอบเอฟเฟกต์ตามธาตุนะฮะ อย่างเช่นผมให้ตัวละครนาฮิดะถือตะเกียงนี้อยู่นะฮะ นาฮิดะผมเป็นธาตุไม้นะฮะ ถ้าเกิดเป็นตัวละครธาตุไม้เนี่ยใส่เข้ามาฮะ ผมก็ได้ค่าชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น สามสิบสอง หน่วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าผมให้นาฮิดะถือตัวละครที่ใส่มาเนี่ยไม่ใช่ธาตุไม้ เป็นไฟ เป็นน้ำ เป็นลมอะไรเลยเนี่ย ธาตุต่างกันเนี่ยจะได้เป็นโบนัสความเสียหายธาตุ สิบเปอร์เซ็นต์ แทนนั่นเองนะฮะ ซึ่งตรงนี้ฮะมันสามารถติดได้ทั้งคู่เลย อย่างเช่นผมมีธาตุไม้หนึ่งตัว ธาตุต่างสองตัว ผมก็ได้ค่าชำนาญธาตุมาด้วย ได้ค่าความเสียหายธาตุมาด้วยนั่นเองนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย stack มาสามารถเก็บได้สูงสุดที่สามขั้นเนาะ จะใส่ธาตุเดิมเดียวกันหมดเลย สามธาตุฮะ สามไม้จะเป็นทีมสี่ไม้ก็ได้เหมือนกัน หรือทีมธาตุต่างหมดเลยก็ได้เหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ก็สามารถ stack รวมกันได้นั่นเองเนาะ แล้วก็ตรงนี้ฮะ เอฟเฟกต์นี้ยังไม่หมดนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยความชำนาญธาตุของตัวละครอื่นๆ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงในทีมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทันทีเลย สี่สิบ หน่วย แล้วก็เอฟเฟกต์ด้านล่างตรงนี้ฮะ มันสามารถ stack กันได้อย่างเช่นเพื่อนๆเนี่ยมีตะเกียงสองอัน ใส่ไว้ในตี้สองอันเนี่ยก็ถือว่าได้ทั้งสองอันเลยนะฮะเป็น แปดสิบ เลย ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากๆสำหรับอาวุธชิ้นนี้เนาะสำหรับเอฟเฟกต์อาวุธก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆน่าจะไม่งงเนาะเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูว่าวิธีการทำ buff หรือเก็บ stack เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะก็สำหรับวิธีการดู buff หรือวิธีการใช้งาน stack อาวุธชิ้นนี้ฮะเรียกได้ว่าง่ายมากๆเพียงแค่เพื่อนเนี่ยจัดทีมใส่ตัวละครเข้าไปฮะเอฟเฟกต์ของอาวุธมันก็จะทำงานแล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยผมจะลองตัวละครที่ธาตุเหมือนกันกับคนถือนะจะเป็นใครถือก็ได้ถ้าเกิดเป็นธาตุไฟฟ้าถือเนี่ยก็คือธาตุไฟฟ้าอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมใช้นาฮิดะถือนะฮะผมจะลองใส่ทีมเป็นสี่ไม้เลยมันจะเพิ่มขนาดไหนฮะเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับธาตุของผมฮะอยู่ที่เก้าร้อยนะฮะเราก็กดไปที่จัดทีมเลยฮะตอนนี้ผมก็ใส่ตัวละครธาตุไม้ทั้งหมดไปแล้วฮะเรากดไปที่ข้อมูลฮะปุ๊บชำนาญธาตุของผมเนี่ยก็จะถูก buff ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันห้าสิบ แล้วใช้งานง่ายมากๆฮะก็คือตัวเนี่ยมันได้สามสิบสองเนาะสามตัวก็คูณสามเข้าไปนั่นเองนะฮะอันนี้ก็ถือว่าได้แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะลองใส่ธาตุต่างกันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะฮะตอนนี้เนี่ยผมมีโบนัสความเสียหายไม้นะฮะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในตอนนี้นะฮะผมก็ทำการเปลี่ยนทีมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็เข้ามาเลยฮะสังเกตว่าชำนาญธาตุของเราเนี่ยจะกลับมาเป็นอย่างเดิมแล้วเพราะว่ามีตัวละครที่ธาตุเหมือนกันเลยนะฮะอ่ะเราดูที่โบนัสธาตุฮะธาตุต่างกันนะฮะจะบวกไปอีกตัวละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะสามตัวก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แล้วซึ่งธาตุตรงนี้เนี่ยเราใส่สองลมตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องต่างกันนะใส่ไปสามลมก็ได้ขอแค่ธาตุเนี่ยมันไม่ซ้ำกับคนถือเท่านั้นเป็นพอแล้วนะฮะแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งถ้าเกิดเราใส่ผสมกันล่ะมีธาตุเหมือนด้วยมีธาตุต่างกันด้วยมันจะได้ผลลัพธ์ทั้งสองอย่างเลยหรือเปล่านะฮะแล้วตอนนี้ผมก็จัดทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เข้าไปดูทันทีเลยฮะสังเกตว่าตรงนี้ชำนาญธาตุเราจากเก้าร้อยต้นๆฮะก็จะถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะฮะแล้วก็ดูที่โบนัสธาตุฮะก็จะถูกเพิ่มมาเหมือนกันนะฮะคือหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นี้ถือว่ามันสามารถใช้งานได้ทั้งสอง buff ในเวลาเดียวกันนั่นเองเนาะส่วน buff สุดท้ายฮะมันได้ สี่สิบ หน่วยอันนี้คือได้ตั้งแต่ใส่เข้าไปอยู่แล้วนะฮะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรทุกตัวฮะสังเกตว่าก็จะมีค่าสมรรถธาตุที่เพิ่มขึ้นมาอยู่แล้วนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะแล้วก็วิธีการสังเกต buff ฮะง่ายๆเลยฮะเพื่อนๆสังเกตที่ตะเกียงเนาะมันจะมีลูกแก้วกลมๆฮะลูกแก้วกลมๆสีเขียวเนี่ยนั่นก็คือธาตุเหมือนฮะลูกแก้วใสๆเนี่ยนั่นก็คือธาตุต่างอ่ะตรงนี้ฮะเราจะมีธาตุเหมือนกันหนึ่งฮะธาตุต่างสองก็สามารถสังเกตที่ตะเกียงตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนนะฮะวิธีการเก็บนี้ถือว่าค่อนข้างง่ายมากเลยนะฮะเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูตัวละครที่ใช้งานเหมาะกันบ้างฮะจะมีตัวละครอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ ก็สำหรับตัวละครที่เห็นอยู่ทางตอนนี้นะฮะจะเป็นตัวละครที่ใช้สื่อเวทได้ทั้งหมดเลยณปัจจุบันในเกม Genshin Impact นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีตัวละครไหนบ้างนะฮะที่จะใช้งานตะเกียงนี้ได้ค่อนข้างเหมาะค่อนข้างดีนะฮะเริ่มจากคนแรกเลยฮะนั่นก็คือนาฮิดะฮะอันนี้เนี่ยไม่น่าแปลกใจอยู่แล้วเพราะว่าตัวละครนาฮิดะเนี่ยเป็นอาวุธประจำตัวของเขาเองด้วยนะฮะแล้วก็นาฮิดะเนี่ยจะใช้ค่าชำนาญธาตุเป็นหลักอยู่แล้วเนาะเราต้องการค่าชำนาญธาตุเยอะๆฮะซึ่งอาวุธเนี่ยก็ให้เรามาเยอะมากๆแล้วก็ตัวละครนาฮิดะเนี่ยสามารถเล่นได้ผสมธาตุอื่นๆค่อนข้างเยอะเลยฮะจากภาพตรงนี้เนี่ยผมก็เอาไปผสมธาตุกับตีนู้นตีนี้ตีนั้นฮะซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะมากเลยใช้ค่าชำนาญธาตุเยอะๆฮะแล้วก็จะมีการ buff ชำนาญธาตุให้กับปาร์ตี้ด้วยทำให้เราเอาไปเล่นเนี่ยกับตี้ผสมธาตุก็จะค่อนข้างเหมาะมากๆเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใส่ธาตุซ้ำกันก็ได้ชำนาญธาตุเพิ่มไปใส่ธาตุต่างกันก็เอา damage ไปซึ่งตัวละครนาฮิดะเนี่ยมีทั้งใช้ค่าชำนาญธาตุเยอะใช้ในการ buff ใช้ในการทำ damage ด้วยแล้วก็มี damage ในตัวเองค่อนข้างเยอะด้วยถือว่าค่อนข้างคุ้มที่สุดเลยกับอาวุธประจำตัวอันนี้นะใครอวยนาฮิดะก็ผมบอกเลยว่าเปิดตะเกียงมาได้เลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับตัวละครต่อมานะฮะที่ผมเห็นว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนั่นก็คือยาเอะมิโกะฮะสำหรับตัวละครยาเอะเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละคร damage หรือว่า sub ดี พี เอส นะฮะแต่ว่ายาเอะเนี่ยก็ถือว่าใช้ค่าชำนาญธาตุเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราเนี่ยจะเอาไปเล่นในตี้ผสมธาตุกับธาตุไม้นะฮะหรือว่า combo บีบอัดยาเอะก็จะทำ damage ได้แรงยิ่งขึ้นมากๆเลยนะฮะจากภาพที่เราเห็นยาเอะตรงนี้นะฮะผมก็เอาไปลงกันที่อาบิดเนาะสังเกตว่าก็เอาลมลดต้านก่อนผสมธาตุกับธาตุไม้เนี่ยเสามันผ่าทิ้งเนี่ยค่อนข้างแรงมากๆนะฮะสามหมื่นกว่าบางทีเนี่ยดีดไป สี่หมื่น กว่าแล้วก็ไปถึง ห้าหมื่น ได้เลยนะฮะถือว่าแรงมากซึ่งยาเอะตรงนี้นะฮะผมก็ทำการใส่สื่อเวทตะเกียงเข้ามาที่เรียบร้อยแล้ว stat ของยาเอะเนี่ยเป็น stat ที่ใช้งานได้จริงนะฮะจะมี crit rate อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าแปดสิบมี crit damage ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ประมาณนี้นะฮะเวลามันผ่านแล้วเนี่ยไม่ติดผสมธาตุเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเบาแต่ผมมองว่าไม่ได้เบามากนะก็อยู่ที่หมื่นกว่าหมื่นสองหมื่นสามฮะติดผสมธาตุทีหนึ่งก็ สามสี่ หมื่นนะฮะ anti เนี่ยถือว่าแรงมากๆ burst ทีหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเกิดรวมๆครบเนี่ยประมาณ สองแสน ได้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้กับตัวละครยาเอะแต่ข้อเสียเนี่ยถามว่ามีไหมข้อเสียผมมองว่าก็มีเหมือนกันนะฮะเพราะว่ายาเอะเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ค่า crit rate ค่า crit damage ค่อนข้างเยอะฟื้นฟูพลังงานอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยต้องบิวโจมตีด้วยนะฮะถือว่าบิวหลายค่ามากถ้าเกิด artifact เพื่อนๆเนี่ยไม่ได้บิวมาถูกทางจริงไม่ได้บิวมาดีจริงเนี่ยอาจจะค่อนข้างทำ flag ได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะแต่ผมมองว่าถือว่าใช้งานได้นะฮะ แล้วก็สำหรับตัวละครต่อมานะฮะที่ผมคิดว่าใช้งานได้ดีไม่แพ้กันนะฮะนั่นก็คือหยางเฟยเนาะหลักๆเนี่ยผมจะเอาตัวละครที่เน้นการผสมธาตุมาเพราะว่ามันได้ชำนาญธาตุค่อนข้างเยอะนะสำหรับหยางเฟยเนี่ยที่ผมเลือกมาก็เพราะว่าหยางเฟยเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้น combo ธาตุระเหยเป็นหลักนะฮะเล่นกับไฟเล่นกับน้ำเนี่ยผมมองว่าก็สามารถใช้สื่อเวทชิ้นนี้ได้เหมือนกันฮะเหมือนเดิมเลยผมจะมีภาพในอาบิดขึ้นมาให้ดูฮะจากภาพตรงนี้ฮะผมได้ทำการใส่โครงใส่ของใส่ artifact หยางเฟยและ balance เรียบร้อยฮะเป็น flag ที่ใช้งานได้จริงนะฮะก็เหมือนเดิมนะฮะทำการลดต้านไฟให้เรียบร้อยฮะแปะธาตุน้ำแล้วก็ buff ให้เรียบร้อยฮะสังเกตว่าชาร์จตีทีเนี่ยก็ไม่ขี้เหร่เลยนะฮะติดระเหยทิ้งเนี่ยถือว่าแรงมากมี หกหมื่น มี เจ็ดหมื่น ฮะถือว่าใช้งานได้จริงโอเคเหมือนกันแต่ก็เหมือนเดิมฮะเหตุผลเหมือนกับยาเอะเลยจะทำ stack ค่อนข้างยากฮะเพราะว่าเนื่องจาก base โจมตีเนี่ยมันต่ำนะฮะแล้วก็เราต้องหาค่า Attack ด้วยหาค่า Crit Rate หาค่า Crit Damage อีกสิ่งเดียวเลยที่เราไม่ต้องหาฮะนั่นคือค่าชำนาญธาตุเนาะก็ถือว่าใช้งานได้โอเคแล้วสำหรับ damage ตรงนี้ที่อัพ skill มามาเยอะนะถือว่าซื้อเวทนี้ก็ใช้งานกับหยางเฟยได้นะฮะตัวละครคลีก็ใช้งานได้เหมือนกันฮะเพราะว่าคลีเนี่ยก็จะคล้ายๆกับหยางเฟยเลยเป็นตัวละครธาตุไฟฮะใช้ตี้เหมือนกันใช้ combo แบบเดียวกันเลยฮะก็แค่เปลี่ยนหยางเฟยออกใส่คลีเข้ามาฮะแล้วคลีเนี่ยก็สามารถทำ combo ระเหยได้เหมือนกันเนาะก็จะเป็นดังภาพที่ผมขึ้นให้ตรงนี้เหมือนกันเลยฮะก็จะเหมือนกับตัวละครหยางเฟยเลย combo เดียวกันเลยฮะแปะไฟลดต้านเสร็จปุ๊บเอาในน้อยมาแปะน้ำฮะแล้วก็เบเน็ต buff หลังจากนั้นก็คลียืนตีฮะสังเกตว่าชาร์จตีเนี่ยก็รุนแรงเหมือนกันขนาดคลีผมเนี่ยเลเวลไม่ได้เยอะมากแล้วก็สตรง stat อะไรก็ไม่ดีฮะอ่ะแต่ผมก็ balance ให้ crit rate มันมีแล้วก็ crit damage ก็พอใช้ได้ฮะสังเกตว่าก็สามารถทำ combo ระเหยได้ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็จบ Abyss ได้ในเวลาที่ก็ไม่ได้แย่มากก็ถือว่าพอใช้งานได้สำหรับอาวุธชิ้นนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครมีชิ้นอื่นเนี่ยเป็นค่า crit rate เป็นค่า crit damage ก็อาจจะเหมาะกว่าเพราะว่ามันหาค่า stat จาก artifact ง่ายกว่านะแต่ถ้าเกิด artifact เพื่อนๆเนี่ยดีพอแล้วก็สามารถใช้งานได้เนี่ยผมมองว่าชิ้นนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่แย่เลยนะฮะ แล้วก็สำหรับตัวละครต่อมานะฮะที่ใช้งานได้แน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันเล่นชำนาญธาตุล้วนได้นะฮะขอพูดรวบไปเลยกันนั่นก็คือเฮโซกับซูโคสนะฮะถ้าเกิดว่าปั้นมาเป็นสายชำนาญธาตุล้วนเลยเนี่ยสามช่องเลยเน้นชำนาญธาตุเยอะๆกระจายธาตุแรงๆเนี่ยยังไงมันใช้งานได้ดีอยู่แล้วเนาะเพราะอาวุธธาตุเนี่ยมันให้ค่าชำนาญธาตุค่อนข้างเยอะนะฮะจะเป็นเฮโซแล้วก็เน้นยืนในสนามตีเพื่อกระจายธาตุแรงๆเนี่ยผมมองว่าก็ใช้งานได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่งจะเป็นทางด้านของซูโคสผมมองว่าก็ใช้ได้เหมือนกันซูโคสนี่คือเน้นชำนาญธาตุไปเลยนะฮะผมมองว่าก็ใช้ได้สำหรับสื่อเวทชิ้นนี้ แต่เอฟเฟกต์เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยคุ้มกับทั้งสองคนนี้สักเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะอัดจำนวนธาตุเยอะจริงก็ถือว่าใช้งานได้กับสองตัวนี้นะ แต่ผมมองว่าก็อาจจะไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนั่นเองนะฮะคอนที่ใช้งานได้ดีไม่แพ้กันนะฮะ นั่นก็คือลิซ่า ลิซ่าเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีแบบดีมากๆฮะ แต่ก็ต้องเป็นตี้ที่เอาลิซ่าไปผสมธาตุฮะ อย่างเช่นตี้ณปัจจุบันนี้ที่ชอบเล่นกันนั่นก็คือตี้มะเฟืองฮะ ทำเป็นมะเฟือง Hyperbloom ใช้ลิซ่าเป็นคนปิด combo เนี่ย ใส่สื่อเวทชำนาญธาตุล้วนๆไปเลยเนี่ย ผมมองว่าถือว่าโหดเหมือนกันนะฮะ ใส่ชำนาญธาตุล้วน ใส่สื่อเวทชำนาญธาตุล้วน เล่นลิซ่า Hyperbloom ถือว่าแจ๋วฮะ เรียกได้ว่าตัวละครที่ใช้งานสื่อเวทชิ้นนี้ได้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลย ก็จะเป็นนาฮิดะ ยาเอะ หยางเฟย คลี แล้วก็เป็นเฮโซซูโคสก็ถือว่าพอใช้งานได้นะฮะ ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับสื่อเวทชิ้นนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวละครอื่นๆเนี่ยที่มันไม่เหมาะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ค่านั้นนะฮะ อย่างเช่นโคโคมิเนี่ยเราก็เน้นใช้แปะน้ำใช้เป็นทางด้านของเลือดถ้าเป็นส่วนใหญ่ฮะ โมนาก็เน้น buff เนาะ แล้วก็ทางด้านของบาบาร่าก็เหมือนกันฮะ เน้น heal เน้นเลือด แล้วก็เน้น buff ฮะ เพราะฉะนั้นสามตัวนี้เนี่ยค่าชำนาญธาตุมันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ก็เลยใช้ไม่คุ้มนะฮะ แล้วก็นินกวงเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วฮะ เป็นธาตุหิน ชำนาญธาตุกับธาตุหินเนี่ยเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ก็เลยไม่คุ้มเนาะสำหรับตัวละครอื่นๆฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ณปัจจุบันนะฮะ โอเควันนั้นก็จบไปแล้วสำหรับคลิปการไกด์แนะนำอาวุธใหม่ใน patch สามจุดสอง นะฮะ หรือก็คือตะเกียงวิเศษอาวุธประจำตัวของตัวละครนาฮิดะนั่นแหละฮะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปช่วงท้ายกันสักนิดนึงดีกว่าเนาะ สรุปคร่าวๆเลยฮะสำหรับอาวุธชิ้นเนี่ยเป็นอาวุธที่เน้นกับตัวละครที่ใช้ค่าชำนาญธาตุเป็นหลักนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนนะฮะต้องการค่าชำนาญธาตุต้องการการผสมธาตุแรงๆเนี่ยอาวุธชิ้นนี้ถือว่าเหมาะมากฮะ เพราะว่าให้ค่าชำนาญธาตุค่อนข้างเยอะ ใส่ธาตุเหมือนได้เพิ่ม ใส่ธาตุต่างได้เป็นโบนัสธาตุอีก แถม buff สี่สิบ หน่วยของชำนาญธาตุให้ทั้งตีอีก ถือว่าเหมาะมากกับตีที่เน้นการผสมธาตุนั่นเองเนาะ ตัวละครที่การผสมธาตุเนี่ยผมมองว่าก็มีอยู่พอสมควรเหมือนกันนะที่เป็นสื่อเวทฮะ ก็เป็นยาเอ เป็นยางเฟย เป็นคลี แต่ว่าสามตัวละครพวกนี้เนี่ยเป็นตัวละคร main ดี พี เอส ทำให้มันจะเป็นต้องหาค่าพลังโจมตี ค่า crit rate ค่า crit damage อีก ผมจึงมองว่ามันทำ stat ค่อนข้างยาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีอาวุธชิ้นอื่นที่ทำ stat ได้ง่ายกว่า อย่างเช่นมีออฟรองเป็น crit rate crit damage โจมตีเนี่ย ผมก็แนะนำว่าไปใส่ชิ้นนั้นอาจจะดูโอเคกว่านะฮะ แต่ก็ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้ ถ้าเกิด artifact เพื่อนๆเนี่ย balance มาได้ มันก็สามารถเล่นได้ และก็มี damage เหมือนกันเนาะ แล้วก็สำหรับตัวละครอื่นๆนะฮะ เป็นเฮโซซูโคสเนี่ย เนื่องจากสื่อเวทเนี่ยมันมีค่าชำนาญธาตุสี่ดาวดีๆอยู่แล้ว อาจจะไม่ถึงขั้นต้องใช้ห้าดาวก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะใส่ให้จริงๆ ผมมองว่าก็มีปัญหาฮะ ถ้าเกิดเล่น อี เอ็ม ล้วนก็สามารถใช้งานได้เนาะ ส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยไม่เหมาะเลยฮะ โคโคมิ โมนา บาบาร่า นิงโกงเนี่ย อันนี้ถือว่าใช้งานชำนาญธาตุแทบจะไม่ได้เลย แล้วก็ลิซ่าเนี่ยใครปั้นมาใส่มาเฟือง ผมก็แนะนำเหมือนกันเนาะ สรุปเลยฮะ สื่อเวทชิ้นนี้ผมมองว่าไม่ได้แย่นะฮะ แถมณปัจจุบันเนี่ยเจ้าสื่อเวทชิ้นนี้ฮะ มันมาคู่กับธนูทานาริงพาวด้วยธนูม่วงนะฮะ ธนูม่วงก็เป็นหนึ่งธนูที่ค่อนข้างดีมาก ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังจะลังเลจะเปิดอยู่เนี่ยก็น่าจะพอมีแนวทางเนาะว่าถ้าเกิดว่าหลุดตะเกียงมาใช้กับใครดี ถ้าเกิดว่าไม่มีน้องนั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่ามีน้องเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างคุ้มมากๆเลยเนาะสำหรับตู้นี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้แล้วนะฮะเหมือนเดิมเลยใครที่มีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนนะฮะก็คอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เลยนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่หาข้อมูลอื่นๆนะฮะเกี่ยวกับ patch นี้ไกด์ Nahida นะฮะสามารถกดที่ปักหมุดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยผมแปะไว้ให้ทั้งหมดแล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็สุดท้ายฮะรบกวนเพื่อนๆนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย